สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ สิบห้า กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ ตอนนี้หาดทรายแก้วที่อำเภอสัตหีบจังหวัด Cholburi เขาก็เปิดแล้วล่ะครับ เวลาเขาเปิดเนี่ยก็แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ก็เป็นหาดที่อยู่ในเขตทหารเรือนะครับ อยู่อำเภอสัตหีบมาดูภาพบรรยากาศที่หาดทรายแก้วกันครับ
หาดทรายแก้ว อำเภอสัตหีบ จังหวัด Cholburi ครับท่านผู้ชม ที่นี่เนี่ยหาดทรายมันจะขาวสะอาดมากเลยทีเดียวนะครับ และน้ำทะเลก็จะใส แม้แต่ในช่วงฤดูมรสุมน้ำก็ยังใสนะครับ
ดูหาดทรายชายน้ำช่างงามเมื่อยามได้มองคลื่นสาดกระเซ็นเป็นฟองวิ่งขึ้นต้องหาดทรายงามและเห็นเรือใบน้อยล่องลอย
หาดทรายแก้วนะเป็นหาดทรายที่อยู่ในเขตทหารเรือในบริเวณโรงเรียนชุมพลทหารเรืออ่าวน้อยสัตหีบครับ เพราะนั้นเวลาจะเข้าไปเนี่ยก็ต้อง ขออนุญาตทางการซะก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเป็นเวลาทำการคือเปิดตั้งแต่แปดโมง นะครับ ตอนเย็นก็ปิดแค่ห้าโมงเย็นนะครับ บริเวณชายหาดเนี่ยก็ต้องเสียค่าเข้าชมนะครับ ค่าบำรุงชายหาด ห้าสิบบาทวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับเขาไม่อนุญาตให้นำรถเข้าไปต้องนั่งรถขนส่งของทางราชการเข้าไปนะครับ ถ้าวันธรรมดาก็สามารถที่จะเอารถไปจอดในที่ลานจอดรถได้ จอดรถแล้วก็เดินลงไปตรงบริเวณชายหาดครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าหาดทรายเนี่ยมันขาวสะอาดแล้วก็เชิงอนุรักษ์มากเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่มันจะไม่มีตึกรามบ้านช่อง ไม่มีร้านค้าอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วข้อสำคัญก็ ไม่มีเศษขยะมูลฝอยเลยครับ ขาวสะอาดอยู่ในการดูแลของทางการเป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นหาดทรายที่ในเชิงอนุรักษ์ไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไร ไม่มีเต็นท์ ไม่มีเตียงผ้าใบก็ไปนั่งกันบนพื้นทรายเอาเสื่อปูได้นะครับ ร้านอาหารสวัสดิการก็มีนะครับ แต่ว่าช่วงโควิดอย่างนี้เนี่ยนะครับ เขาก็ไม่มีหรอกครับ ก็ต้องนำอาหารเข้าไปทานเองหรอกครับ เป็นหาดทรายที่มีน้ำใสสะอาดเหมาะกับการที่จะไปพักผ่อนเล่นน้ำทะเลนะครับ สังเกตดูสิครับทรายขาวทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ข้อสำคัญก็คือน้ำเนี่ยใสมาก แม้แต่ช่วงนี้เดือนกันยายนเป็นช่วงที่ฝนตกเยอะเป็นฤดูมรสุม แต่น้ำก็ยังใสสะอาดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวหรือฤดูแล้งด้วยครับ น้ำที่นี่จะใสมากเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็อยู่ใกล้ๆนี่เองหาดทรายแก้วครับ ช่วงที่ไม่มีโควิดคือช่วงที่พัทยาคึกคักนะครับก็จะมีชาวต่างชาติเนี่ยก็จะมีบริษัททัวร์เนี่ยพามาเที่ยวที่นี่กันเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าช่วงนี้ มีแต่คนไทยอะครับก็เงียบเหงาแต่ว่ามันก็สงบดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับหาดทรายแก้วอำเภอสัตหีบจังหวัด Cholburi ครับผมจะพาท่านผู้ชมเดินเนี่ยนะลัดเลาะไปตามต้นไม้คือจุดเด่นของที่นี่เนี่ยก็จะมีต้นไม้เอ่อเยอะเลยทีเดียวนะครับต้นไม้ก็จะร่มรื่นมากเลยทีเดียวนะครับสังเกตว่าไม่มีคนมาเดินขายของไม่เหมือนกับที่บางแสนไม่มีเตียงผ้าใบไม่มีส้มตำไม่มีไก่ย่างไม่มีอะไรเลยนะครับต้องไปนั่งกันเองตามร่มไม้อย่างนี้นะครับก็ได้บรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วก็สงบมากเลยทีเดียวครับหาดทรายแก้วครับท่านผู้ชมครับ
ต้องหาดทรายงาม และเห็นเรือใบน้อยล่องลอยบนน้ำสีครามหมู่นกต่างโผบินตามละลอกคลื่นน่าชื่นชม ดูทะเลยามนี้ช่างมีแต่ความรื่นรม แม้นใคร ได้มานั่งชมกล่อมอารมณ์ให้ชื่นช่ำ
ครับอย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นนะครับว่าหาดแห่งนี้อยู่ภายในโรงเรียนชุมพลทหารเรือนะครับของกองทัพเรือเขาเวลาเราเดินทางเข้าไปนี่นะครับถนนสวยมากเลยนะครับเหมือนเป็นซุ้มต้นไม้เลยนะครับเป็นต้นประดู่ทั้งนั้นเลยสองข้างทางเนี่ยผมก็อดเสียไม่ได้ที่จะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะครับมาฝากท่านผู้ชมเนี่ยผมก็เดินทางกลับแล้วครับแล้วก็จะเห็นป่าประดู่ต้นประดู่อยู่ขึ้นอยู่สองข้างทางเนี่ยสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะวันนี้ก็เดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับนำภาพมาฝากครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
ดูหาดทรายชายน้ำช่างงามเมื่อยามได้มองคลื่นสาดกระเซ็นเป็นฟองวิ่งขึ้นต้องหาดทรายงาม